five minutes with gold วิเคราะห์ราคาทองคำภายใน ห้า นาที สวัสดีครับ พวกเรา Duotrader มาวิเคราะห์มุมมองทองคำประจำวันนี้กันครับ ก่อนอื่นขอโทษเพื่อนๆด้วยนะครับ ที่มาลงคลิปช้านิดนึงนะ พอดีผมไม่สบายนิดหน่อยนะครับ ก็เลยตื่นสายนะครับ ก็เลยมาลงคลิปช้านิดนึง โอเคครับ เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันเลยนะครับ ก็เมื่อวานนะครับ Time Frame Day เนาะได้มีการปิดเป็นแท่งสีเขียวนะครับ แบบนี้นะครับ หลังจากที่วันศุกร์เนาะเขาเป็นแท่งสีแดงแล้วมีการทิ้งลงมากว่า เก้าพัน จุดใช่ไหมครับ เมื่อวานนะครับเขาได้มีการปิดเป็นแท่งสีเขียว แต่สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ นั่นคือเขามีการทำ low ใหม่และ high ไม่ได้สูงกว่าเดิม แต่อย่างไรก็ตามนะครับ อันนี้ไม่ใช่สัญญาณที่ดีนะครับสำหรับขา sell เพราะว่าเอ่อถ้าเขาอยากจะลงต่อเนี่ยเขาไม่ควรจะปิดเป็นแท่งเขียวขนาดนี้เนาะเออแต่อย่างไรก็ตามเนาะ high ที่ลดกับ low ที่ต่ำลงเนี่ยก็ยังเป็นสัญญาณของขาลงได้อยู่ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าวันนี้เทรดยังไงดีอ่าเมื่อวานนะครับเราให้แผนไปเนาะก็คือฝั่ง buy นะครับ ก็ให้รอมา buy ที่โซนนี้ แล้วก็โซนนี้นะครับ ก็ถ้าใครได้เล่นตามนะครับ ก็สามารถเก็บกำไรไปทั้งสองโซนได้เลยนะครับ ก็คือลงมาถึงจุดปุ๊บเด้งนะลงมาถึงจุดปุ๊บเด้งนะครับ อย่างโซนสองหกเนี่ย ก็คือลงมาแล้วเด้งนี่คือเด้งไปกว่าอ่า หกพัน จุดแล้วนะเพื่อนๆอืมอ่าส่วนแนวต้านนี้นะครับ สองสามเจ็ดห้าเนาะรับไม่อยู่นะครับ ก็ปล่อยไปนะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะวันนี้เราจะเทรดท่าไหนได้บ้างนะ โอเคครับ คงหนีไม่พ้นหรอกนะครับสำหรับขาขึ้นนะ ขาขึ้นเพื่อเด้ง sell นะครับ ผมยังมองอยู่ว่าประมาณนี้นะครับ ไม่ควรเกินนะอ่าถ้าเกินตรง สองพันสี่ร้อย เนี้ยแสดงว่าเขาไม่ได้อยากลงแล้วนะ เออเมื่อวานเราให้วิเคราะห์ Fibo ไปแล้วนะ ตอนนี้ราคานะครับมาอยู่ในโซน Fibo เลยนะ จับ swing high to swing low นะของเมื่อวานนะครับ อืม จะเห็นได้ว่าราคานะครับมาชนแนว หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะวันนี้นะครับ อืม มันยังไม่เป็น strong sell นะ ถ้าเป็น strong sell อะเมื่อวานเราบอกไปแล้วนะว่าต้องไม่เกิน สามสิบแปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ เนาะ เพราะฉะนั้นราคานะครับก็ยังเป็นกึ่งๆอยู่ระหว่างทางนะครับ ก็ต้องจับตาดูนะครับ จับตาดู อ่า แล้วสำหรับใครเนาะที่จะรอ buy นะครับ ก็จะเห็นได้ว่ามันเป็นขึ้นเป็นแท่งเดียวแบบนี้เนาะ เพราะฉะนั้นโซนของเขาเนี่ยจะไม่เจอเลยนะ เนี่ยจะมาเจออีกทีคือแบบโซนนี้เลยนะ สองสามสี่แปดถึงสองสามห้าศูนย์นะครับ ก็อาจจะเป็นมุมมองหนึ่งแล้วกันนะ แต่ผมคิดว่ามันผ่านได้ง่ายนะ เพราะฉะนั้นเรามารอเก็บโซนเดิมเหมือนเดิมดีกว่านะครับ สองสามสามแปด เนาะ รอ ถ้าจะรอ buy นะ โซนนี้ดีกว่า แล้วก็โซนล่างนะครับ โซนเดิมเหมือนเดิมนะครับ อ่า ระหว่างทางไม่เอาแล้วนะ นี่ นี่ อย่างนี้นะ ดีกว่านะครับ วันนี้อาจจะเล่นโซนเดิมๆนะ คล้ายๆเดิมนะครับ โอ้เป็นไปได้หรอ มันจะลงมาขนาดนี้หรอ โอ้ลงมา ห้าพัน จุด หกพัน จุด เป็นไปได้นะครับ เมื่อวานก็พิสูจน์ได้เห็นแล้วเนาะ การลงของทองในช่วงนี้คือรุนแรงมากนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะสองโซนนี้นะครับ ต้องระวังนิดนึง เพราะว่ามีการใช้ไปค่อนข้างบ่อยแล้วนะ อ่า ผมอะยังรอโซนนี้อยู่นะ สองสามศูนย์หก นะ ถึง สองสามหนึ่งศูนย์ นะ โซนนี้ยังไม่ได้มาใช้เลยนะครับ แต่ตรงเนี้ยนะครับ เมื่อวานเนาะ มันลงมาโซนโซนนี้แล้วก็ดีดขึ้นไปนะ ต้องบอกว่าโซนนี้เป็นโซนที่ส่งไปราคาไปทำ all time high นะครับ เพราะฉะนั้น ก็น่าพิจารณาเหมือนกันนะครับ ก็ระวังกันด้วยนะ อืม หลุดโซนนี้ไปก็ all time high นะครับ ก็ แต่ผมคิดว่าประมาณนี้ก่อนนะครับผม อืม และสำหรับใครที่ไม่มีกลุ่มพูดคุยนะครับ ก็สามารถ แอดไลน์ Duotrader มาได้เลยนะครับ ลิงก์อยู่ใต้ description นี้เลย แล้วก็ทางเราได้มีการแจก Signal วี ไอ พี ที่ทดลองใช้งานกันฟรีด้วยนะครับ ในช่วง Beta Test นี้ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ ก็คลิกเข้ามาได้เลยนะครับคำสั่ง Signal ที่อยู่ใน Duotrader Official ครับ สำหรับวันนี้นะ ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับ เพราะว่าโซนก็จะเห็นได้ว่ามันมีการเบรกขึ้นไปเลยนะ จริงๆจะตีโซนนี้ก็เป็น supply zone ก็ได้นะ แต่ว่าผมคิดว่า มันเบรกขึ้นไปง่าย เพราะฉะนั้นก็น่าจะลงได้ง่ายเช่นเดียวกันครับผม โอเค ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับ ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์นะ ให้กับพวกเรา Duotrader ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ